เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire นะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าผมนั้นไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับน้องชายของผมนั่นเองครับ น้องยกนั่นเอง ขอเสียงหน่อยน้องยก
สวัสดีครับ ผมน้องยกเองนะครับ
โอเคครับ ผมจะไปเล่นโหมดหมาป่าเดียวนะครับเล่นแบบคู่นะครับไปเลย เอาละ เราต้องทีมเวิร์กนะหยกตานี้ โอเคไหมหยก
Murder Mystery นะครับ
เอาเราตั้งใจเล่นนะครับตอนนี้มานะข้าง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 พี่ดิ พอหยกพูดเขาจะได้ยินเสียงหยกด้วย
เชียร์ Murder Mystery หน่อยนะครับ
หยกได้เป็นคนเลือกอะ
ขอร้องนะครับถ้าไม่ได้เชียร์ผมจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะครับ
ที่วากร ไปอยู่นี่อยู่นี่ก่อนนี่หยก ขึ้นมาข้างบนนี้ได้แล้ว
บด
มาไหนยก ตายไปหนึ่งคนรอ
ตาย
มาฝั่งเขาดิ
เอาแต่ยิงมัน
ไงนี่ไงอีกสฟ้าเนี่ย ไปเลย ชิคเก้น
ไอ้ที่
รอบสองแล้ว
โหดูเขายิงเรียบด้วยทุกคน
ใช่แล้วครับเขายังเรียกแบบยิงขู่ นะครับท่านผู้ชม
อันแน่ไม่เนียน
แล้ว
เจ็บ อู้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 
เรียบร้อย
อู้
easy ครับ
เกี่ยวกับกระรามเกี่ยวกับกระรามก็กันอู้อู้อู้
ทางฝั่งเขาเลือกแล้ว ว่าไง
อันแน่ โจรสลัดหมวกแดงแทนคูด
<laughs> อันนั้นมันผมแดงอยู่ไม่ใช่หมวกแดง
หนูน้องหมวกแดงอุ้ยไม่เป็นไรมีปืนแมลงวี
<coughs> โอ้อีกแล้ว ปืนแมลงวี ปืนอุซี่ยิงตึ๊บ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 
พี่เขียวอ๋อพี่เขียวหนึ่งขอโทษ
มาแล้วยก
นี่แค่
โอ้ยแสบตา
แตกหนึ่ง
โยกช่วยด้วย จะตายแล้ว
ขึ้นมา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 
ไปยิงมันหน่อยเฮ้ยพี่รู้สูตรแล้ว ลาก่อน
ลาโมเลยนะคะ
อ้าว ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย
เจียวจุกรำเจียวนูกรัง โบกเนียมช่วยต่อให้ผมด้วยนะครับ
รู้สึกว่าจะมีการทักทายนะครับจากฝ่ายตรงข้ามนะ มีการยิงขู่มาเล็กน้อยนะ
ยิงขู่ไปขู่มานะครับหัวแตกหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ
ยกฝั่งพี่สองคนเลย ยกฝั่งพี่ของสองคนเลยยก ยกพี่ตาย บอกแล้วว่ามันต้องสมัครรหัสใหม่มาเล่น
เย็นมาลงไป
ชนะมันให้ได้ไว้ ให้เลย เฮ้ยยกมันโดดลงมาแล้ว ยิงมาไปหนึ่ง
ด้วยปืนแมลงวี
เอ้ยเก็บสอง จะไปแอคดิ เดี๋ยวก็แอคกลับมาแล้วก็อย่ามาร้องไห้นะ
แม่เชียวโพแม่แม่เก็บเป้าไปอยู่เลือกอะ
เฮ้ยตอนพี่เลือกแล้ว พี่เลือกปืน
เอเคแน่เลย
ให้มันสุ่มปืนเองดีกว่าแบบไม่อยากเลือก
มันไม่ซุ้ม
มันสุ่ม
อ๋อ
ปืนให้เราเป็น MP5 กับสเปน แล้วนึงบุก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 โก้โก้โก้ โก้ อย่าบุกไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่ฆ่าเราหรอกยก มันไม่ฆ่าเราหรอกผู้การ เออยก
คำกับเขาว่ามันไม่ฆ่าเราหรอก
มันไม่ฆ่าเราหรอก แตกแล้ว
ได้แล้วเหรอ นิดเดียวเองนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับตอนนี้ชนะมาแบบ 5-0 เชลๆนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ตึงนะ
เขาเป็นบทครับ หาไล่ฆ่าบทนะ ไก่โยกไก่
เอาละครับหลังจากที่ แม็กซิมกับเคลลี่นั้นโดน nerf ไปนะครับ เราก็จะไปเปลี่ยนตัวไปเล่นตัวอื่นนะครับ
ไอโฟนนะครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนไปเล่นนักเดินทางฟอร์ดนะครับ หรือว่าเล่นพลทหารมิเกลหรือว่า
I love feeling the wind in my hair.
ไอเล็บ
I'm going for gold.
ยก เราไปแอคเขากันไม่ยกไปแอคอะ
เอาไอฟอร์ดมา
ไอ้เพื่ออะไรฟอร์ดเนี่ย อ๋อมันต้านวงนะใช่ไหม ที่พี่จะเอาไปแอคนะยกคอยเห็นท่าเต้นของพี่นะเป็นท่าเติมใหม่แบบใหม่นะ ท่าพี่มันเป็นท่าเติมแบบใหม่เลยยกคอยดูนะ พี่จะเต้นท่าเติมให้ยกดูเลย ครั้งแรกอายกเดินมาหาพี่ก่อนเลย เดินหาตัวบี้ให้เจอก่อนนะ พี่อยู่ไหนวะ ไหนพี่อะ
ยืนนิ่งแบบนี้
โยกยาวคนเราเป็นคนเน็ตช้าว่ะ เดี๋ยวมาดูเนี่ย นี่โยกมาเติมเอา ไอโยก <laughs> มันเสียเวลาเนี่ยมัน9 วิแล้วเนี่ยโยก
กางแขนแล้วเหรอ
เนี่ย เป็นไงมีบ้าเนี่ยคันเนี้ย เฮ้ย
โอ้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 
บุ้ง มา เล่นเล่นน้องเล่นนะ เออไก่ยกไก่ยงไก่ยกไก่ เล่นกันในโหมดคู่ในโหมดเกาะสวรรค์นะครับท่านผู้ชม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
จะเป็นอย่างนี้ ครับทุกคน
จะลงไหนก็ลงเลยท่านผู้ชม
นี่ก็ไม่รู้นะครับผู้ชมว่าจะลงตรงไหน
ลงพีคลงพีคดีครับท่านผู้ชม
แล้วลงเพื่ออะไรครับทุกคนคนคิวก็เยอะแยะก็ไม่เยอะ
เฮ้ย นี่เป็นอันดับสองเนี่ยเห็นไหมเป็นอันดับสองเลย
เห็นแล้วครับพี่น้องไม่อยากจะโม้เท่าไหร่เห็นแล้วครับพี่น้อง
คือ โป้ง ลิงพระสุธา
ขอผม
เยี่ยมแม็กติมมาด้วยนี่ว่า
มีคิวแยกเลยก็ได้นะจะไป AFK ตรงป้าย
เพื่ออันนี้ไม่ใช่หมดแรง
เอาเหรอโคตาย เจอไอ้แรงแดงไล่ฆ่าบอทเล่นดิ
ต้อง แรงแรงเข้ามาตบไก่กันไงเมื่อกี้
ตอนนี้อาจจะมีอยู่ 2-3 คนก็ได้
โอ้โหวิ่งอย่างช้าเลย
เพราะไอ้ฟอร์ดไง
โอ้โหคนแรกเขาแรก
อย่ายิงนะพี่คิว
อย่ายิงใคร
อย่ายิงถังน้ำมันนะ
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวไปยืนเซลฟี่ตรงถังน้ำมันมาใหม่ดิโย ทำคลิปเดี๋ยวคลิปอยู่ เดี๋ยวไปยืนเซลฟี่อยู่ตรงถังน้ำมันดิโย
ทำไมหรอ
เธอหน้า
เนี่ย
ไปยืนเซลฟี่ดิ
อันนี้
อย่างนั้นแหละ
แอคเลย
หันหน้ามานี่ดิ
อ้าว
พลทหารฟอร์ดนี่นะครับ นี่นะครับคือพลทหารฟอร์ดนะครับที่เขากล้านะครับ ไปจมเรือรบฝ่ายศัตรูนะครับมากกว่า500ลำแล้วนะครับซึ่งเขาจะได้รับรางวัลนะครับ รางวัลก็คือถังนี้นะครับที่ยิงแล้วจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาเป็น500นะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับถังนี้นะครับยิงแล้วเลือดจะเพิ่มมา500นะครับเอาละเราชุบกันเราชุบเขาก่อนนะครับ ก็แตกเลย <laughs> ยกไม่ถอดเกราะก่อนนะเมื่อกี้นี่ยกกอหนึ่งนะ กอหนึ่งอยู่นี่นะ
ใส่ไม่กด3
เอาหรอ ก่อสร้างมันไม่น่าแตกมันแค่ไอ้ถังน้ำมันแค่นี้ ไปหารถขับเล่นกันก่อนดีกว่า พี่จำได้ว่ารถมันอยู่แถวนี้มันหายไปไหนแล้ววะ
ไปหาเรือฟอร์ดจะสอนขับเรือรถมาให้เอง
นานี่มี มานี่เร็วโยไปเที่ยวเขื่อนกั เฮ้ยตอนนี้ลงรถ
โอ้ย ช่วงโควิดมันเว้นระยะห่างให้เอง
ตอนนี้มีรถไหมอยู่ไหมไปลงรถตรงนี้ มีรถไหมเนาะมาดูก่อนไม่มีรถมีแต่กล่อง ลงตามมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเห็ด
เฮ้ยที่ดูดวง
เฮ้ยยา
เฮ้ยยา พี่ยังไม่มีสักกล่องเลยโย
เฮ้ยเหลียง
พี่กล่องสาม พี่ได้กล่องสามเออได้หมวกสามด้วยโอ้ย ตึง
ตึงเกินโรงพยาบาล
นางพยาบาล
แล้วก็ต้องลงตรงไหนอีกเนี่ย
<laughs> ลงเลยก็ใช่ไง ไปกันเลย
ของเพียบของเพียบ ไอ้ฟอร์ดเลือดเอาแต่เงิน
อืม เฮ้ย
บอกเลยไอ้ฟอร์ดมันเลือดเอาแต่เงินพี่โย
เฮ้ย มาดูบุหรี่กันสักหน่อยดีไหมโยก
เชิญเชิญเชิญเอาเลยเอาเลย
อุ้ย เก็บเสียงเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ มาดูบุหรี่กัน เคลลี่ดูบุหรี่ เฮ้ยโยกยังไง นี่ไงโคตรเท่เลยอย่างเงี้ยยกดูดิเป็นเงาคนเลยอะอย่างเงี้ยโคตรเท่อะเฮ้ยไปกันเข้าไปมา ตอนนี้ นี่โคตรเท่เลยแบบเป็นอยู่ในควันอะแล้วก็เต้นอะ
เออ เด็กเด็กเขา ไอ้กระเป๋าสอง
คือคาตานะ
กระเป๋าสอง
โยกพี่เบื่อชีวิตนี้ ลาก่อน
เดี๋ยวลงไปเลยเดี๋ยวดูลงไปแทนดีกว่า
เออคือเกือบตาย ยังไม่เข็ดอยากตายอันนี้มันยังไม่ตายอยากตายจริงๆพี่ยกให้บอกนอนยิงพี่ดิ
ลง ก็ลงมาสิ
อิ่มแล้ว
ยกอิ่มแล้ว
อิ่มกันแล้วน้อง
หนูไม่กิน
น้องกินแล้ว
ยังปวดท้องอยู่เลยหยก
เร็วหนูกินแล้วไม่อยากกินกับ
ตึงๆครับพี่น้อง
กระเป๋าสอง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 
ระวังนะโยกพี่เขาว่า ในตานี่มันมีโปรด้วยนะโยกระวังนะมีโปรด้วยนะ ระวังโปรไว้ดีๆด้วยนะ
มันบอกจะโดดมาไม่เห็นโดดเลย
ก็ระวังพี่กลัวโปรมันฆ่าพี่ตายไง เฮ้ยโปรเฮ้ยจากไหนเลยนายกมาเร็วมาเร็ว
โปว่ามาเลย
ตั้ง ไอวอลนายก
โปว่ามา
ตั้งไอวอลกันด้วยยก ไม่มีไอวอลโยกช่วยพี่ด้วย โยก โยกโอ้ยดำปีเลยวะ
เยี่ยมเลย
โยกช่วยพี่เดี๋ยวพี่ตายโยก
ลาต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 า
พี่นี่แหละแต่
เจอคนอีกแล้วหน้าสีเขียว
ขอข้ามมันดีโยกเฮ้ยมันยิงแล้วนะยิงก่อนนะโยก
คุณปลอมคุณปลอม
เอาหรอบอทเหรอ เออไอ้บอทน้อยเฮ้ยยก
อุ้ย
เสื้ออะไรอะเสื้ออะไรอะ เสื้อชุดไททันเหรอเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ยิงตายเลย
เฮ้ยกระเป๋าสาม
ไม่นะ กดได้ต่อสาม
สมหน้าข้อหาแย่งกระเป๋าสองเลยเนี่ย
เก้า มียาดมไหม
ไม่มีมีแต่ยาหกกล่อง
อ้าวเหรอพี่มีสามกล่องนะ กล่องนึงดิพี่จะมาปั๊มยาเล่นอะ
ไอ้โฟร์ชอบเงิน มีกี่เหรียญแล้วเนี่ย300 เหรียญ
หรอ
ไอ้ฟอร์ดมันไปหาแย่งเงินมา
วางเลย
ไม่บอกไหมเออ
พี่มีตัวผลิตไอวอลไงก็เลยอยากลองเล่นอะ
ไปขึ้นไปหาพีคไป
ยาหน่อยหนึ่งกล่องเลย โยก ยาหน่อย Very good ตอนนี้เราอยู่ที่บีมาสกีตรงป่องไฟนะ เฮ้ยรถโชคดีโชคดีเลยปะ
เขาสะเทือนน้ำสะเทือนบกแต่อย่าเพิ่งขึ้นเลยไปสำรวจก่อนพี่คิว
ไม่ต้องสำรวจแล้วไปแป้นกันเลย
ไอ้ฟอร์ดชอบเงิน ไอ้ฟอร์ดชอบเง
เอิอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอบันเครื่องก่อนจะอยู่บนรถตรงนั้นนะขอบันเครื่องก่อน
น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งเปิดใช้ยก นี่ยกจะเบิ้ลเครื่องนะนี่ยกเปิดยก เปิดดิ จะเบิ้ลเครื่องอ่ะ
เหรอ
เออมันเขาอีก เฮ้ยวอดน้อยปล่อยมันเน่า เบิ้ลเครื่องไงนี่ไงเบิ้ลเครื่องเนี่ยยังไงยกพี่ใช่เปล่า ได้ด้วย
ขอเลยละกัน
ไปเลยขับไปเลยยก
โอ้
เออวัยรุ่น
ได้ไปรุ่นไหน
ขับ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 
อุ้ยไปเล่นกับบอน้อยลงพี่คิวขับตามมา
ได้
ไปเล่นกับบอน้อยเลยด้วย ไม่มีบอน้อยมันวิ่งโคตรเร็ว อย่าชนบทน้อง
ปึ๊บ
เอ้าชนบททำไม
พี่กดลงรถไม่ทันพี่ว่าจะปล่อยเทรถ
โอ้น่าสงสารจะตาย
พี่ว่าจะปล่อยให้รถมันพุ่งชนไปไงแต่พี่กดไม่ทันหนักกันมาด้วยนะ ไปแวะกันไม่โย
ไปแว้นในน้ำกันเถอะ
ได้ป่ะ
มีเพื่อนก็มีแว้นในน้ำ
ตก เนี่ย
ยังไงพี่เดียวหมู่บ้านริมน้ำนี่ไง
ไม่ไปแล้ว เอวานาโกม
ไปไหน
เอวานาโกม
ไปสำรวจดูพี่เดียว
ไม่มีโดนด้วย โยเจอรถอีกคันนึงนะโย
ตัวเอง นั่น
โยพี่เจอรถอีกคันนึงนะโย
ไหนคันไหน
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยวงบีบเกือบถึงแล้วเลยผิวเฉียดเลยผิวเฉียดเลยลงโอ้โห
โอ้โหรถคันเดิม
ไป ขับไปเป็นหมู่กันเลย ขับตามพี่มาเร็ว ขับพี่พาตัวพี่ พี่อยากไล่ชนคนแล้วว่ะ ไล่ชนคนเลยคนจริง เฮ้ยบอดน้อย ฮายาโตะฮายาโตะฮายาชนมันนะโย
ไหนบอกนะ
นี่ไงมันยิงฮายาโตะโตะน่ะ มาแล้วบอดน้อย ไม่โดนอีก
เฮ้ย
เอาจริงไหมน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหทะลุพี่คิว
ฮะ
มันทะลุรถหนู
เอาเหรอ
มันทะลุรถหนูเฉยเลย
แล้วไอ้ฮายาโตะคนเมื่อกี้
ไม่รู้ รถหนูเฉยเลยเมื่อกี้
ก่อนไปก่อนไปตามหาไอ้ฮายาโตะก่อน
ขึ้นไปบนภูเขา ขึ้นไปบนเขา
ตามล่ามันมาทีเดียว
โอ้ย
ฮายาโตะ มาเร็วตามมาโย
เราคือแก๊งลักพาตัว ใครเจ๋งกว่า คลิปนี้เราจะมานำเสนอในการใครเจ๋งกว่า
เทินฟ้า
ใครเจ๋งกว่า
แถวโรงงานแล้วตอนนี้
กำลังแต่งรถกันน่ะ เอ้ยแซงแล้ว
เอา
ตอนนี้ได้แซงแล้วครับ
รถควันขึ้นแล้ว
แซงแล้วแซงแล้ว นาฬิกานี่ไงฮายาโตะ
เหยียบรถก่อนนะ
ฮายาโตะที่หอนาฬิกาพี่เดียว
รถใหม่พี่มาแล้วโยรถใหม่ของพี่มาแล้วตอนเนี้ย
รถไม่เหรอก็ได้รถใหม่เหมือนกัน
ครับ ผมรู้ไงวะเนี่ย
บอท
บอกบ้าอะไรของเขาบ้ายก จะแพ้ว่ะจะตายว่ะมันอยู่ไหนตอนนี้ มันกำลังวิ่งมาหาพี่แล้วอ่ะ ตัวละ ปิดเอ้ยเอ้า
งัดหัว
อ้าวอ้าว ปะโถ เติมซะเปล่าหลิง โอ้ยแพ้เพราะพลังแห่งการเติม
มีโคโน่แต่ไม่กล้าเปิดโคโน่
เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมไปกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย Murder Mystery